กินเลยนะขอรับ อืม อืมอืม คืนนี้คาริจิช้าจังเลยอะ ฮะอืมอืม
อืม
เอออรุณสวัสดิ์ครับ
อรุณสวัสดิ์
เออ อรุณสวัสดิ์ครับ
เฮ้ยทักแค่ครั้งเดียวก็พอแล้ว อืม
นั่นคืออะไรเหรอครับ
อืม อืม ถ้าอยากจะสร้างของที่ดีเยี่ยมต้องใช้เครื่องมือชั้นดี
ฮะ
อืม อืมเครื่องมือสำหรับต่อเรือที่สั่งเอาไว้มาส่งแล้วสินะ
เครื่องมือต่อเรือ
うん。
ตอน
ตอน
ช่วยด้วยกระเป๋ายูเมคิลาแบ็ก
ช่วยด้วย กระเป๋ายูเมคิลาแบ็ก
ทุกคนอรุณสวัสดิ์จะมาหา
จะใช้กระเป๋ายูเมคิลาแบ็คให้ได้เก่งๆไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
อืมแม้จะรู้ว่ามันมีพลังในการแปลงร่างให้กับเราก็ตามนะ
แปลงร่างจนกลายเป็นอีกคนหนึ่ง
แต่จะแปลงเป็นอะไรคาดเดาไม่ถูกเลยล่ะ เฮ้ย แต่ว่า
แปลงร่างแบบนี้ก็สนุกดีเนอะ
อืม กระเป๋ายูเมคิลาแบ็กนี่สุดยอดไปเลยล่ะ
ก็เป็นแบบนี้นะ
อรุณสวัสดิ์ทุกคน
อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์ทุกคน
อืม อรุณสวัสดิ์อรุณสวัสดิ์จิ
อรุณสวัสดิ์ นี่นี่กำลังคุยอะไรกันอยู่ล่ะ
ก็เรื่อง Dream Festival
วันนี้จะมีการ present ผลงานหุ่นยนต์ที่สร้างสำหรับงานนี้ด้วยอะ
งั้นเหรอ รอบถัดไปเป็นของสาขาหุ่นยนต์เหรอเนี่ย
เราอยากจะสร้างหุ่นยนต์นาฬิกาปลุกจังเลย
ฮิเมสุเปจิตื่นได้แล้ว
อืมอืม อ้ายอ้า
อรุณสวัสดิ์ฮิเมสุเปจิสุดที่รัก
มาเมจิ
จูบันเร่าร้อนเป็นรางวัลที่ผมมาปลุกให้ตื่นเอง
เอ้ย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 ต่อไปเป็นหุ่นยนต์ก็เถอะต่อให้เป็นหุ่นยนต์
อุ๊ย ฮิเมสุเปจิ
บางทีก็ชอบทำตัวแปลกๆเนอะ
เวลาแบบนี้ปล่อยไว้เดี๋ยวก็จะหายเองละจ้าเดี๋ยวก็เป็นเหมือนเดิมเองนั่นแหละจีไม่ต้องห่วง พอถึงงาน Dream Festival แล้วสองคนที่ร้องเพลงที่คว้ารางวัลที่หนึ่งได้เป็นใครก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะนะ
จริงด้วยเนอะแปลกจริงๆเลยอะ
อยากจะฟังสองคนนะร้องเพลงอีกสักครั้งจังเลยนะจิ คิดอย่างนั้นจริงๆเหรอเนี่ยคุจิปะจิจริงๆสิจิ ขอบใจนะ
ขอบใจนะ
เอ๊ะ และทำไมพวกยูเมมิจิจะต้องขอบคุณด้วยล่ะจิ เออ
เออเออคือว่า
เพราะว่าเราคิดว่าทั้งสองคนนั้นร้องดีเหมือนกันพอชมแบบนั้นก็เลยดีใจเหมือนกับว่าเป็นตัวเองนะสิ
ใช่ใช่
เนอะเนอะเนอะ อ๋อ
อ๋อ
เริ่มเรียนได้แล้วจะมาหา
ต่อไปจะเป็นการ present ผลงานหุ่นยนต์ควบคุมที่ใช้ในงาน Dream Festival หุ่นยนต์ที่มีชื่อว่า ที โฟร์ ทู ดื่มชากันสองคนนั่นเอง
ทีฟอร์ทูเหรอ
หุ่นยนต์ดื่มชากันสองคน
อาจารย์ครับ หุ่นยนต์ตัวนั้นเป็นยังไงหรือครับ
ถ้าตัวนี้เหรอมีกฎอยู่สี่ข้อที่จะแข่งขันกันอันดับแรกก็คือเรื่องของพลังงานที่เป็นมิตรหรือว่าพูดอีกอย่างก็คือการใช้พลังงานจากธรรมชาตินั่นเอง อย่างที่สองก็คือจะต้องให้หุ่นถือกาน้ำชาที่มีชาอยู่แล้วเคลื่อนที่ไปเป็นระยะทางถึงสิบทามะเมตร อย่างที่สามคือหลังจากเคลื่อนที่แล้วให้รินน้ำชาลงในถ้วยสองใบ และอย่างที่สี่ก็คือให้เสิร์ฟชาให้กับคณะกรรมการของเราสองถ้วย ระหว่างเคลื่อนที่ถ้าหากว่าทำชาหกก็จะถูกหักคะแนน และจะต้องระมัดระวังเรื่องอุณหภูมิกับชา คือรสชาติมันเป็นตัวให้คะแนนด้วยเช่นเดียวกัน
ดูยากจังเลยอ่ะ
หุ่นยนต์นาฬิกาปลุกของเราจะไหวหรือเปล่าเนี่ย
เราจะสร้างได้หรือเปล่าเนาะ
ยากเกินไปอะเนาะ
เฮ้ยเจ้าหุ่นตัวนี้น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว ถ้าเราร่วมมือกันเชื่อว่าจะต้องทำได้แน่ๆเลยล่ะไม่ต้องห่วงหรอกนะสำเร็จแน่
เห็นด้วยกับไลทอตจิ
จริงด้วยเราต้องร่วมมือกันนะ
เฮ้ยดื่มชากันสองคน แบบเนี้ยมันช่างเหมาะกับเรากับมาไม่จิ
โอเค ถ้าอย่างนั้นก็มาเริ่มต้นกันเลยก็ได้นี่ อืม นี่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 
เราก็ด้วยนะ
อืม
อืม
ต้องรีบสร้างขึ้นมาซะแล้วแบบนี้
เราก็ด้วย
อืมคิดว่าขาน่าจะต้องเป็นประมาณนี้นะ ว่ามา
อ๋อ ไลทอตจิ ขอดูหน่อยได้ไหมล่ะครับ
อ๋ออยากดูก็เชิญเลยเชิญเลย
ขอดูด้วยนะ
ไหนไหนไหน
อืม
เออ
ไหน เอาให้สุดยอดลายคัจิอาจทำได้ขนาดนี้ใช่เหรอ
โอ้ ขอดูด้วยได้ไหมครับ
เฮ้ยมันก็แน่อยู่แล้วล่ะ ส่วนนี้ นี่จะให้ดู นี่เป็นส่วนเท้าที่ผมคิดเอาไว้นะ เป็นไง
เข้าใจแล้ว ขาของหุ่นยนต์ไม่จำเป็นต้องทำให้เป็นแบบสองขาก็ได้อะเนอะ
อืม that's right ถ้าจะเอาไว้เพื่อยกน้ำชา มันก็ต้องเป็นแบบนี้ถึงจะดีที่สุดคล่องตัวดีอะ
สุดยอดไปเลย เราไม่ยอมแพ้ไลทอตจีแน่ๆอยู่แล้ว
อ่าอยากรู้จริงๆเลยว่ามาเมจิจะทำหุ่นออกมาเป็นแบบไหน สาขาหุ่นยนต์นี่ก็ดีนะ เราได้คู่แข่งเป็นเพื่อนรักกันแบบนี้ รับรองสนุกมากๆแน่ๆเลยล่ะ
คู่แข่งที่เป็นเพื่อนรัก
อืม
ใช่แล้วล่ะ
เราก็มาช่วยกันแบ่งปันความรู้แบบนี้กันดีกว่า ดีมะ
แข่งกันเพื่อให้เราเก่งขึ้นไงเล่า
โอ้จริงด้วยนะ
ยังไงซะมาเมจิก็ช่วยชี้แนะบ้างล่ะ
คู่แข่งที่เป็นเพื่อนรักกันแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน
อร่อยจัง
อร่อยจัง
เลย ชาฝีมือคาเฟ่มามา
สุดยอดไปเลย
อืมขอบใจนะจ๊ะ สิ่งสำคัญก็คือขั้นตอนการใส่ใบชานะจ๊ะ
มีหน้าลาถึงอร่อยแบบนี้
อืม
อืม ตามสบายเลยนะ
อืม โดริคาวากาเนี่ยแปลกจริงๆเลย
อืม จริงด้วย ตอนนี้เริ่มเข้าใจแล้วว่าจะแปลงร่างได้ก็ต้องใช้การ์ดที่มี มาสแกนก่อน
แต่ยังไม่เข้าใจว่าการไปไหนกับไปไหนจับคู่กันแล้วจะออกมาเป็นอะไรเนาะ
เดาไม่ออกเลยอะ
จริงด้วย
แต่ว่าถ้าใช้เป็นเมื่อไหร่ต้องทำอะไรที่พิเศษพิเศษได้แน่เลยนะไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
เอาเป็นว่าตอนนี้แค่รู้สึกสนุกก็พอแล้วล่ะ
ถ้าได้ช่วยเหลือใครก็ดีใจแล้วล่ะ
เออ
เป็นอะไรไปเหรอมาเมจิ
โอ้
ดูท่าจะง่วงนะจิ
โอ้โอ้ไม่หรอกทุกคืนนั่งประดิษฐ์หุ่นยนต์อยู่ที่บ้านแต่ว่าไม่คืบหน้าไปเท่าไหร่แหมแย่จังเลย โอ้ เออเออขอโทษนะ
เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยอะจะต้องสร้างหุ่นยนต์ยกน้ำชาสำหรับสองคนทำให้ดูมีหน้าตาน่ารักน่ารักเลย
หุ่นยนต์น้ำชาสำหรับสองคนฟังแล้วโรแมนติกจังเลยเนาะ
อืมใช่ไหมใช่ไหม
แถมยังต้องตัดสินที่รสชาติของชาอีกด้วยอ่ะถ้ามีใครที่เชี่ยวชาญเลือกชาก็คงจะดีอะเนอะ
ฮะ
ฮะ
ถ้าอย่างนั้น
อืมคาเฟ่มามา
ว้า
ว้าว
ว
วิเศษจังเลย
โอ้ยนี่เป็นงานปาร์ตี้น้ำชาแบบแท้ๆเลยนะเนี่ย
ตอนที่แม่เราเห็นครั้งแรกตื่นเต้นสุดๆเลยล่ะ
การจะชงชาให้อร่อยนะ จะต้องใช้ให้พอดีกับจำนวนคนแล้วก็บวกเข้าไปอีกช้อนหนึ่งนะแบบนี้
จำนวนคนบวกกับอีกหนึ่งช้อน
แบบนี้นี่เองอะเดี๋ยวจะต้องลองดูบ้างดีกว่า
สำหรับหนึ่งช้อนที่เพิ่มเข้ามานั้นก็เอาไว้สำหรับกาชงชานั่นเอง
สำหรับกาชงชา
<laughs> เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณต่อกาชงชาที่ทำให้เราได้ดื่มชาที่อร่อยนั่นเองเป็นการรู้คุณค่าของเราที่เราใช้มาตั้งแต่อดีต
ทำเพื่อของที่เราใช้ด้วยเยี่ยมจริงๆจะว่าไปร้าน Dream ฮังเทนเวลาเขาล้างหม้อเขาก็จะคอยบอกว่าอย่าลืมขอบคุณหม้อด้วยนะครับจีเขาบอกแบบนั้นด้วยละจี
เขาก็ว่ากันมานะของใช้ดีๆก็จะมียักษ์สิงสถิตอยู่ในนั้นด้วยนะจ๊ะ
ของใช้ดีๆมียักษ์
ถ้าอยากจะสร้างของที่ดีเยี่ยมต้องใช้เครื่องมือชั้นดี
อ๋อ
เอาละมาดื่มชากันดีกว่า หอมจังเลย อืม
อร่อยจัง
อร่อยจัง
โอ้ยอร่อยจริงๆด้วยอ่ะ
ชาเข้มข้นกำลังดีเลยอะ
อืมของหวานมันก็สุดยอดเลยล่ะจิ
เออขอบใจมากนะจ๊ะเออว่าแต่ว่าวิธีการชงชาแบบนี้จะเอาไปประยุกต์สร้างหุ่นยนต์ได้อย่างนั้นเหรอจ๊ะ
ครับนี่เป็นข้อมูลที่ดีมากๆเลยครับ
เราก็เหมือนกันก่อนหน้านี้ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการชงชาเลย
โอ้ถ้าอย่างนั้นก็ดีเลยจ้ะ
ฮะ มาแล้วมาแล้วหุ่นยนต์ของมาเมจิทำเสร็จแล้วเหรอ
อยู่ในขั้นทดลองอยู่น่ะ
อยากเห็นจังเลยว่าหุ่นที่อยู่ในขั้นทดลองจะเป็นยังไง ถ้าอย่างนั้นเรามาดูดวงกันสักหน่อยดีกว่านะ อ้าย
อ๋อเป็นอะไรไปเหรอ
ขึ้นรูปของฟ้าผ่ากับคลื่น แหมเหมือนจะมีอุปสรรคอะไรสักอย่าง
ก่อนอื่นจะลองทดสอบดูว่าเคลื่อนที่ได้ดีป่ะนะลองดู ไปเลยไปดิ เหรอ
อ่า อะไรเนี่ยอะไรหายไปไหนไม่มี
เฮ้ออะไรเนี่ยฮะมีอะไรอ่ะ
มันหายไปได้ยังไง
ฮะ
ไม่มีไม่มีเลยมานี่สิ
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
เออนี่มันหมายความว่ายังไงเนี่ย
คุณนิคาลิจิ
เครื่องมือสำหรับต่อเรือหายไปไหนดูเอาเองสิ มันมันหายไปไหน
เออ โอ้จริงด้วยขอรับ
แกใช่ไหมแอบเอาไปใช้โดยที่ไม่บอก
ผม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 เปล่านะขอรับ
โกหกก็มีแต่แกกับเราเท่านั้นที่อยู่ในบ้านหลังนี้
แต่ผมไม่ได้ทำจริงๆนะ
อืม ดูสิยังมาโกหกอีกมันน่าเบื่อ
ฮะฮะ
สวัสดีครับจี
มีอะไรกันเหรอ
พวกแกมีอะไรเหรอ
เราเป็นเพื่อนที่โรงเรียน Dream School นะคะ ที่มาก็เพราะอยากจะมาขอมาเมจิดูหุ่นยนต์ที่สร้างขึ้นหน่อยนะคะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองที่ได้ยินเสียงหนวกหูอะไรอยู่ทุกวี่ทุกวันที่แท้ก็สร้างอะไรอยู่นั่นเอง
ฮะเสียงหนวกหู
ที่แท้ก็เอาเครื่องมือของเราเพื่อเอาไปสร้างเจ้าหุ่นใช่ไหม
ก็บอกแล้วไงว่าผมไม่ได้เอาเครื่องมือของคุณอิคาริจิไปอ่ะ
คิดว่าเราจะเชื่อคำพูดของแกเหรอ เฮ้อ พอเราเผลอหน่อยก็แอบเอาของเราไปเหมือนกับขโมยของยังไงอย่างนั้นเลย
ไม่ใช่
พอได้แล้วอย่ามาเรียกมาเมจิว่าขโมยนะ
เดี๋ยวก่อนนี่มันเรื่องอะไรกันล่ะเนี่ยมาเมจิไม่เคยทำแบบนั้นสักหน่อยมาเมจิไม่มีทางเอาของคนอื่นไปโดยไม่ได้รับอนุญาตหรอกนะจิ ต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างแน่ๆเลยค่ะ
จริงด้วยจริงด้วย
หนวกหูจริงๆเงียบเงียบเงียบอยู่ดีๆก็มาอยู่กับเราแล้วแถมยังทำตัวตามอำเภอใจออกไปออกไปให้หมดเลย อืม
ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งจะโดนว่าแบบนี้เป็นครั้งแรก
แย่จริงๆเลยถ้าเป็นที่บ้านเราเขาไม่มีทางมาสงสัยอะไรเราแน่ๆเลยจิ
เขาน่ะเป็นอะไรของเขานะเนี่ย
โอเคไหมมาเมจิ
ครับ ถ้าหาเครื่องมือเจอแล้วเขาคงจะคิดได้ว่าต้นเหตุไม่ใช่เราอะนะ
แต่ว่าถ้ามีขโมยมาเอาไปจริงๆแล้วก็
แต่ลุงคนนั้นเขาจะต้องมาโทษมาเมจิไปตลอดแน่ๆเลย
พยายามจะไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะนะ
จะมีโจรจริงๆหรือเปล่า
เขาว่ากันว่าโจรชอบกลับมาที่เดิม เรามาช่วยทำให้ทุกคนหายสงสัยมาเมจิกันดีกว่า
เอากระเป๋า yume kira bag มาใช้แล้วกันนะเอามาใช้ดีกว่า
ไม่รู้ว่าจะแปลงร่างอะไรออกมานะ แต่แค่ได้ช่วยเหลือมาเมจิได้ก็พอแล้วล่ะ
ก่อนหน้านี้แปลงเป็นเชียร์ลีดเดอร์ก็เลยทำให้ได้เจอกับหมอไง
จริงด้วยนะงั้นลองดูก็แล้วกัน โดลิคาวาการ์ด การ์ดหัวใจ
โดลิคาวาการ์ด item
สู่ความฝัน
หัวใจเป็นประกาย
โด
ลิคาวาการ์ด แกน
ว้าว
โอ้ ว้าว ว้าว
แล้วแล้วนี่
ชาวประมง
ชาวประมงเหรอ เราจะทำยังไงต่อดีล่ะเนี่ย
นึกว่าจะเป็นชุดตำรวจจับขโมยซะอีกก็ช่วยไม่ได้อะนะ ถ้าอย่างนั้นเอาเป็นว่า เรา มาตกแต่งทามาโมริสักหน่อยดีกว่า ตกแต่งทามาโมริในแบบอาหารทะเลก็แล้วกัน
เอาให้แหวกแนวไปเลยแล้วกัน
เฮ้ย
มีใครอยู่ในโรงต่อเรือล่ะ
หรือหรือว่า
ขโมย
อืม
เอาไงดีอะ
ต้องจับให้ได้เลย
ใช่แล้ว เอาเลยนะ เสร็จแล้ว
โอ้ยเฮ้ยอะไรนี่อะไร
ได้ตัวละ
อืม
ปลาตัวใหญ่ซะด้วย
โอ้โอ้ โอ้ โอ้ไม่ใคร
พวกเรา
เป็นชาวประมงหญิง
มาช่วยจับขโมยให้ได้นะคะ
อันไหนเปิดเผยตัวสิ
เออ
ฮะคุณตา
ไอ้ เฮ้ยไม่ใช่ขโมยงั้นเหรอ
นี่มันบ้านของเรานะขโมยก็คือพวกเธอต่างหากล่ะ
คือคือว่าเราตั้งใจจะมาช่วยจับขโมยที่มาขโมยเครื่องมือของคุณตา
เออ แสดงว่าเสียงที่ได้ยินไม่ใช่เสียงขโมยแต่เป็นคุณตาเหรอ
และทำไมจะต้องทำตัวลับๆล่อๆในบ้านของตัวเองด้วยล่ะคะ
แล้วก็มากล่าวโทษหาว่ามาเมจิเป็นขโมย
เออแล้วแล้วทำไมพวกเธอถึงรู้เรื่องล่ะ
จริงๆด้วย
จริงๆด้วย
อืมคือเราก็คิดว่าเครื่องมือที่หาน่ะมันเก็บอยู่กับเครื่องมืออย่างอื่นหรือเปล่า
งั้นเหรอแสดงว่าตัวเองเก็บเครื่องมือผิดอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องไปขอโทษมาเมจิเขานะ
ตกลงพวกเธอเป็นใครกันแน่เนี่ยเออจะว่าไปนี่พวกเธอเข้าบ้านคนอื่นโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะเนี่ยเอาละออกไปได้แล้วออกไป
ได้ค่ะเดี๋ยวจะออกไปแล้วค่ะ
แต่ก่อนไปเพื่อความชัวร์
พร้อมนะคุณตา
พร้อมนะคุณตาคะ
ความผิดของคุณตาคุณตาก็ต้องรับผิดชอบด้วยนะ
ไม่ใช่ว่า อีกฝ่ายหนึ่งเขาเป็นเด็กแล้วจะปล่อยให้ผ่านไปเลยตามเลยไม่ได้
หนวกหูนะมันเอามาสั่งสอนฉันเข้าใจไหมเฮ้อ
ฮะ
อืมแหม ไม่น่าเลยเราเอ้ย
เออนั่นนั่นมัน
คือฉันไปหาใหม่แล้วปรากฏว่ามันอยู่ในอีกลิ้นชักหนึ่ง อืมขอโทษนะ แต่ว่า
อ๋อ
เออ คืองี้ถ้าไม่อยากจะให้เข้าใจผิดคิดว่าเป็นขโมยก็ไม่ต้องเข้าไปในโรงต่อเรือฉันอีกนะเข้าใจไหม อืมเออเออ เออ เออ
อ๋อใช่แล้ว ให้เอาไปเสิร์ฟน้ำชาให้คุณอิคาริจิแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน อีกสามธรรมะเม็ดเท่านั้น
เอ๊ะ
อ๋อ
เอ้ยอะไร
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะเนี่ย
ไม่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 ต้องตามฉันมาอย่าตามอย่าตามฉันโอ้ยเอ้ยนี่แกแกอีกแล้วแล้วเนี่ยโอ้ยหมดกันโอ้ย
เฮ้ย แย่แล้วอะ เฮ้ย
ร้อนร้อน
โอ้ยขอขอขอโทษครับ